สบู่ซาเน่ สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียม เจอทีไรก็น่ารักสดใสแบ๊วๆตลอดสำหรับสาวเหนือเสียงหวานลูกตาล ชลธิชา แต่ล่าสุดได้ข่าวว่ามีคนดูแลหัวใจแล้ว
หุยหัวใจหัวใจก็มีอยู่ค่ะมีอยู่ก็เรื่อยๆค่ะก็เรียนรู้กันไป
โตแล้ว มีอยู่มีเรื่อยๆยังไง
ไม่ใช่หมายถึงว่า <laughs> น่ากลัวมากคือหมายถึงว่าก็มีค่ะก็มีมีมีคนที่แบบเออดูแลหัวใจใช่ก็มีค่ะก็เอ่อก็
คุยอยู่
support กันค่ะทั้งเราทั้งเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็การที่ได้ทำเพลงนี้ก็ได้ได้ทำผลงานเอ่อเขาเรียกว่าอะไรได้ตามทำตามฝันได้ทำในสิ่งที่หนูรักอะไรเงี้ยเขาก็ support หนูตลอดใช
คน่นี้คนนี้แบบกี่ปีละ
เออเกือบสองแล้วค่ะนานสุดแล้วที่มีแฟนมา
เออเออเออ
<laughs> ใช่หมายถึงว่าที่ผ่านมาเราอาจจะแบบว่าทำงานเยอะจริงๆนะแบบทำงานเยอะแล้วก็อาจจะแบบเหมือนคุยเป็น อาจจะเหมือนแบบคุยเป็นเป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบว่ายังไม่ถึงหนูว่าอยากจริงจังจริงๆหนูเป็นคนที่แบบจริงจังกับเรื่องทุกๆเรื่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเอ่อมันอาจจะแบบด้วยช่วงเวลาอะไรๆต่างๆแล้วก็ตอนนี้เราก็โตขึ้นด้วยหลายๆอย่างเลยค่ะก็ดีหนูว่าแบบตั้งแต่แบบมีเขาก็โอเค
วางแผนอนาคตแต่งงงแต่งงาน
หนูยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นแต่ไม่ใช่ว่าไม่คิดหมายถึงว่าอยากอยู่แล้วด้วยด้วยปกติอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็ก็แล้วแต่ให้มันเป็นไปก่อนดีกว่าค่ะเรื่อยๆอยู่
เอาเป็นว่ามีคนของใจแล้วส่วนจะตกลงปลงใจแต่งงานกันตอนไหนต้องรอติดตามกันนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย